dejaron venirse con todo no lo piensan parar pase largo entre líneas leyó bien el pase y se anticipó a tiempo Borussia Dortmund tiene el objetivo principal casi asegurado es probable que no quiera arriesgar de más a estas alturas del partido intenta un pase al vacío Metió el misilazo. Hay que reconocer el gran esfuerzo que hizo. Qué gran habilidad. Es un jugador que desequilibra en cualquier momento y puede definir. Substitución para Malaysia, número 12. Se viene el cambio nomás. Sí. Hay una modificación en el equipo. Se reanuda el juego desde el lateral. Cruice, lindo centro desde lejos. La filtra a la carrera. Queda solo y se mete en el área. Gol. Uno más, señoras y señores. Otro gol más. Ahora los separan tres goles. Tienen prácticamente ganado el partido. ¡Qué pedazo de gol hizo, señores! Todo mérito suyo. Messi la hizo muy bien. Muchas veces vemos jugadores haciendo maniobras individuales brillantes, pero con poca justeza a la hora de dar la puntada final. No es el caso de este jugador. Además de habilidad y velocidad, tiene una gran capacidad de definición. Hay tres goles de diferencia por el momento. Pase largo hacia la zona del córner. เฮลโหลเฮลโหลทดสอบวัสดีครับได้ยินยังเสียงมายังครับ ฮัลโหลฮัลโหลเทสเทสได้ยินกันไหมแล้วมันเป็นไรแชทผมมันใช้งานไม่ได้อีกวะเนี่ยโอเคได้ละฮัลโหลฮัลโหล อ่ามันได้ยินเสียงเหรอได้ยินเสียงไม้ไหมครับกดหนึ่งให้หน่อยครับไงแสดงว่าอ๋อได้ยินแล้วใช่ไหมเออนึกว่าเป็นไรเแชทก็ได้แล้วอ่าคนดูสร้างห้องต่อยกันทำคลิปเกมเพย์ใหม่ให้ทีครับต้องปรับตัวยังไงบ้าง อ๋อไอ้นี่ผมยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยไอ้ที่ใครนะขอไปเมื่อวานน่ะไอ้ที่ว่ามันปรับอะไรยังไงอะ่ะปรับเกมรับยังไงปรับเกมลุกยังไงอะ่ะในเกมรับมันเพิ่มให้ดักบอลง่ายขึ้นนะแล้วก็ยืนตำแหน่งดีขึ้นแต่เกมลุกอะ่ะมันเพิ่มสปีดไงมันเพิ่มสปีดต้นให้กับ ไอเนี่ยสปีดต้นให้กับกองหน้าเพิ่มขึ้นอีกเกือบ10%เลยนะถ้าสมมุติค่าเริ่มต้นอยู่99เอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเกือบ10%เลยอร์เนะ่ะค่าเริ่มต้น100ขึ้นไปอ,ะอ่ะเพิ่ม8%ประมาณ8% 4%ประมาณนี้แหละถ้าเป็นตัวฟีเจอร์ธรรมดาสปีดต้นอยู่ที่80มันจะเพิ่มอีก2%นะ่ะ มันซับซ้อนอยู่อะผมอธิบายผมก็ข้อมูลมันก็ยังไม่แน่ชัดแต่ผมพูดยังไงะมันไม่แน่ชัด,ดเราก็ไม่กล้าคอนเฟิร์มไงมันปรับให้ยืนตำแหน่ดงดีขึ้นกองหลังอะแล้วก็อ้าววอวอ้าวัสดีครับวัสดีวุฒินันท์ครับทำไมแชทในนี้ไม่แสดงวะ

ได้กลิ่นคนโดนสิบถึงศูนย์เนยใช่เหรอวันที่นั้นปากคอเลาะลายน่าเราอะอยากโดนอะตอนนี้ยังเล่นเกมลับไม่ได้ใช่ไหมคุณที่ผล อผมจะบอกไงดีวะผมมันอธิบายค่อนข้างยากวะ่ะเดี๋ยวเด๋ยวผมทำคลิปดีกว่ามันปรับเยอะอยู่นะปรับเกมเพย์ใหม่อ่ะสำหรับเกมลับเป็นการแนะแนวทางครับ คมานู i, หนึ่งเฮ้ยหนมปังมาไวว่าวันนี้เกมลับอะ่ะไอการดักบอลอะ่ะมันขยายขอบเขตการดักบอลขึ้นแล้วก็การยืนตำแหน่งมันทำให้ยืนตำแหน่งดีขึ้นใช่ใช่ต้องปรับตัวนิดนึงพี่อยู่เซิร์ฟไหนครับพี่อยู่เซิร์ฟไหนผมอยู่เซิร์ฟจีนครับ <laughs> เอบไทยเทปไทยนี่แหละเอปปกตินี่แหละครับการเล่นเกมรับนะคุณนิพนมันก็พูดยากาผมไม่ได้บังคับกองหลังะ่ะถ้าเราสวิปตัวไปกองหลังอะ่ะจากที่มันยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วอะ่ะมันจะมีจังหวะหนึ่งพอตอนเราสวิปตัวไปใช่ไหมมันจะกระตุกอะ่ะเข้าใจไหมแบบเรายังไม่ได้บังคับทิศทางให้มันวิ่งอะ่ะ นั่นแหละจังหวะนั้นน่ะมันจะทําให้มันจะทำให้ช้าก่อนเราจะเปลี่ยนตัวเราพยายามดูว่าตัวที่เราจะสลับไปอ่ะมันหันหน้าไปทางไหนแล้วเราก็ไปตามมัน่ะพอสลับตัวไปปุ๊บมันจะติดมันติดดีเลย์นิดนึงอ่ะก่อนมันจะเปลี่ยนทิศทางตามอนาล็อกเราอ่ะนปัญหามันมันก็เล่นยากนิดนึงอ่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าหลุดขนาดอะไรขนาดนั้นนะมามาเกมแรกสวัสดีครับสวัสดีพุทธิเทพครับอ,อใครจะเล่นเข้ามาเลยครับแล้วก็เกมบุกอะ่ะมันมันอัพถ้าเราเล่นเล่นกองหน้าสายสปีดอะ่ะเห็นชัดเลยแหละว่ามันเพิ่มสปีดขึ้นมาเยอะมากไยเจอคุ่สันวะ่ะ อัปเดตใหม่เป็นไงบ้างครับสำหรับผมส่วนตัวผมให้สิบเต็มสิบเลยอะเล่นด้วยครับเล่นได้ครับ 0. 1 0ถึงศูย์ไม่หลออไม่อวยอันนี้วที่นันปะเนี่ยคุณซันเนี่ย,อยบอกเลยมาเถอะนะอยากเจออยากเจอมากๆเหมือนไม่เคยอยากมาก่อนนะครับอืมใช่มามามาเกมแรกต่อใครครับ ต่อใครครับอ่าแย่งกันเข้าเอาครับผมสร้างห้องแล้วก็แย่งกันเข้าเอาเดี๋ยวเดีผมจะให้ดูจงังหวะที่มันหลุดนะคุณนิพนธ์สวัสดีครับสวัสดีกิจโอ้โหไม่เจอกันนานเลยหลายวันเลยน่เราอะ่ะไปไหนมาชาร์ปทัดหลุดแล้วก็โดนสิบถึงศูนย์เออมาเถอะมาเถอะ นี่เกมแรกเลยนะวันนี้ยังไม่ได้เล่นสักนิดเลยนะเนี่ยเล่นกับบอดก็ไม่ได้เล่นถ้าคนมาเยอะสร้างห้องสามวีสามกันไหมห <c oughs> <ว>รอไหวนะพี่ไหวเหรอสามีสามไม่ค่อยโอ้โหเล่นไม่เป็นวะ่ะสนามเอาหญ้ายาวๆดีกว่าสวยดีสภาพอากาศฝนตกเยอ่เอา ลุยจบละไปเข้าห้องน้ำอ้าวไม่ได้เกมแรกอะ่ะเกมแรกบุที่นันได้เล่นอนะมันมารอตั้งนานแล้วมั้งเนี่ยลนมปังแนะนำหน่อยดิเล่นเกมลับยังไงไม่ให้หลุด จริงๆมันผมมันเล่นเกมรับไม่เหมือนคนอื่นไงผมไม่ได้บังคับกองหลังไงปล่อยมันวิ่งไปเองจังหวะนู่นน่ะคิดว่ามันเข้าบอลไม่ได้แล้วเราลากมันมาดักเวลาเขาจะยิงแค่นั้นเองผมเล่นเงียบไหมเปิดเพลงไหมเปิดเพลงให้เสียงดังไปเป่าวะ,ะ,ะลองลองก่อนนะ Bienvenidos y gracias por acompañarnos. Lo que ha llovido en las últimas horas aquí en el estadio ha sido impresionante. Autoridades y el árbitro de este encuentro han estado recorriendo... inspección rigurosa. Han decidido llevar adelante el encuentro. Para la alegría de todos los aquí presentes. Así que, señoras y señores... ฝนตกด้วยวันนี้ภัคใหม่เขาบอกเล่นเกมรับยากผมไม่เล่นไม่ยากนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าจังหวะถ้าเราจะไปบังคับกองหลังอะ่ะจังหวะที่เราสวิปตัวมามันจะเสียยึกเสียยึกนิดนึงอะ่ะเพราะมันยืนตำแหน่งแบบพอดีเลยอะผมไม่ได้บังคับเลยนะผมปล่อยมันไปเองเลยนะ พยายามอย่าไปไอ้เนี่ยอย่าไปบังคับมันเยอะกองหลังอะ่ะมันยืนตำแหน่งของมันดีอยู่แล้วนะบางทีมันจะมีแค่บางทีแค่นั้นแหละมันจะชอบไปยืนต่อตูดอะ่ะเน้นหลักบอลเอาค่ะเออใช่ใช่ปล่อยเลยกองหลังอะ่ะแล้วก็เรามาดูจงังหวะที่แบบวัดดีครับอา้าวเดี๋ยวส่งบอลให้ผู้ที่น,นั้นมันยิงก่อนเน,นี่ยเนี่ยเอ้ามันก็ไม่ยิงอีกว่ะมาไม่ยิงโดนนะ เมตานี mm. right, nah. oh, no oh, no. Aye, ja. ้อะไรนะ c b สไตล์เดฟเน้นสปีดเมตานี้แบ็กเป็น C.V. แทนสไตล์เดฟฟูลแบ็กสปีดอาจารย์ใช่ใช่มันต้องใช้สปีดเยอะนิดนึงอ่ะเราว่า เกมหลังก็จะวิ่งแข่งเ,เี่แหละกองหลังอ่ะมันจะได้วิ่งแข่งกับกลองหน้าเยอะไงเนี่ยมันก็ไม่ยากนะผมก็ว่ามันเล่นไม่ได้หลุดอะไรขนาดนั้นอ่ะืมไม่มตีร่างกายยิงซะหน่อยอย่าโดนวุี่นันนำแล้วปะเนี่ยแมมันยืนตำแหน่งของมันดีอยู่แล้วอ่ะเราเล่นแค่ d m f ก็พอ,อ มันจะมีจังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูจังหวะแบบมันไปยืนต่อท้ายกันนะโอ้หลุดพะถ้าเราไปบังคับอะ่ะมันจะเสียจังหวะไปนิดหนึ่งอะ่ะเอายิงบบอกไม่ถูกว่ะ ต้องปรับตัวแหละคุณนิพนธ์ผมว่านะเนี่ยเนเห็นไหม <S <S ไมันจะเสียยึกนิดนึงตอนที่เราเปลี่ยนทิศทางอะ่ะสมมติมันกําลังวิ่งลงเราโยกให้มันขึ้นแบบเมื่เกี่มันจะเสียจังหวะพยายามลากไปทางที่มันหันหน้าไปอะ่ะแล้วก็อยากกดสปีดท,ทั้งแค่นั้นแหละโอ้โหชนกระเด็นเลยวะ่ะเสียงดังไปไหมครับเสียงดังเสียงบอบอกหน่อย ต้องเว่าแบค็แบคแบ็คแผดนี้มันยืนดูมีระเบียบขึ้นนะ <c oughs> มันเปลี่ยนอัตโนมัติเลยเสียจังหวะ <c oughs> ผมว่ามีปีกเล่นง่ายนิดนึงครับแผดล่าสุดจากที่ลองมา <c oughs> เออใช่ใช่ใชโอ้ <c oughs> วหเดมัดลดมัดรลดมาแล้ว แล้วก็ไอ้เรื่องเปิดมุมเนี่ยผมได้ไปลองมาแล้วเมื่อคืนไปลองหัดเปิดมุมนิดหนึ่งวัยทีดีเลยเหรอเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึงนะดีเลยได้ไงอ่ะปุ๊บปุ๊บการปรับแต่งการสร้างรายได้ ่าดีเลยเวะมันดีเลยได้ไงวะอ๋อโอ้โหมันดีเลยวะผมจะทำยังไงวะต้องลงขึ้นใหม่อเด็กตั้งค่าบอดแคสตตรงไหนวะเลือกบอดแคสผิดเดี ไฟทีมันต้องลงขึ้นใหม่สถานเดียวอะ่ะยังโอเคแล้วใช่ไหมน้องปังมันเปลี่ยนอัตโนมัติเออเนี่ยผมมันอธิบายยากกว่าบางคนเขาเล่นเปลี่ยนอัตโนมัติอ่ถนัดอย่างนั้นอะ่ะผมไม่ได้ถนัดแบบผม เปลี่ยนตัวเมนวนวลไงมันเลยไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่อ๋อพิทไม่ดีเลยใช่ไหมไม่ผมตั้งไว้เวลาการตอบสนองปกติอ่ะมันจะดีเลยประมาณ 2, 2> วิแค่อันเนี้ยมันจะเน้นความคมชัดไง่ยเนี่ยรอรอดูรอดู สมมติเปลี่ยนอัตโนมัติเนี่ยมันจะต้องมียึดหนึ่งอ่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่หันทิศทางไปทางเดียวกันน่ะเป็นแค่บางเครื่องเปล่าสภา,ภาพอากาศด้วยนะงั้นไม่ต้องลงเนะเอาประมาณนี้หละต้องลงขึ้นใหม่อะ่ะตั้งค่าใหม่ เหลือสองวิเลยเดี๋ยวนะผมผมไปหาวิธีการตั้งค่าบอดแคชใหม่ก่อนทางนั้นอุดโอ้โหไมนูต่อโอ้โหยิงอะไรนี่เบลไม่ได้ใกล้ประตูเลย พยายามอย่ากดสปีดเยอะเล่นแถบนี้ย้าเราชอบกดสปีดค้างนี่แหละมันจะพาให้เราเสียทิศทาง,องเ,ทเอาคืนเอาคืนเราจะแพ้วะ่ะเดี๋ยวขอเล่นแป๊บนึงนะปล่อยมันเลยเนี่ยมันยิงไม่ได้หรอกเนี่ยถ้าเราลากไปทางเดียวกันกันกบที่นักเตะหันหน้าไปอ่เอ้า ไม่เอาบอลเฉยว่ะเลียนกรรมโดน3-0วันนี้ไอ้วุฒินันเอาจริงเลยเกมรับ <l uff, S 2> แมตช์อัพกากลงด้วยครับแต่เสียบดีขึ้นมากาแมตช์อัพกากลงเหรอให้ดักอบอลน่ะเหรอไม่ปกตินะไม่รู้ว่ะ เนี่ยถ้ามันหลุดตำแหน่งเนี่ยมันจะแทงหลุดง่ายเนี่ยถ้าเราปล่อยมันจะวิ่งอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งมันเองเนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะเกมรับแบบเอาจริงผมไม่รู้สึกว่ามันแมตช์อัพกากลงหรืออะไรนะไม่รู้คนอื่นยังไงแต่ผมไม่รู้สึกอ่า นามิคไว้ซูมไปซูมมาปวดหัววะ่ะเกมรับอะ่ะไอ้แมทอัพอะ่ะมันทำให้นี่กว้างขึ้นนะอ่าอะไรนะดีครบสวัสดีคุณบีฟด้วยนะครับในต่อ,ตอนะเนี่ย <Hey, S 1> มันทำให้วงกลมวงกลมการดักเยอะขึ้นด้วยนะแมทอัพอะ่ะ เราต้องปรับตัวว,ว่าคือบางคนเล่นแบบแผ่เก่าตอนนั้นแมตอัพมันจะไม่ค่อยติดแต่ตอนนี้แมตอัพมันติดง่ายขึ้น,นมันกว้างกว่าเดิมนะมันก็เลยมันก็เลยดูช้า <c oughs> โอ้โหจะยิงหลอดม่วงให้ได้เลย เห็นไหมมันดักดีขึ้นนะผมว่าไม่รู้ว่ะสตหรับบางคนหนัดมันชินอันเก่าไปแล้วไงชินอันนั้นที่มันมันไอ้น,นั้นมันระยะระยะดักบอลมันไอ้นี่แล้วอะ่ะระยะดักบอลมันมันเล็กอะ่ะ แล้วพอมาเป็นแบบนี้แบบจังหวะจะดูช้าลงนิดนึงใช่ใช่ใชมันมันกว้างขึ้นไงมันแมทอัพได้ไกลขึ้นนี่มันเทยียบจะเท่าเมื่อก่อนตอนที่มันยังไม่ได้ปรับเลยนะแต่ก่อนนะมันประมาณนี้แหละแมทอัพอะเรากดอยู่ระยะไหนก็ช่างมันจะวิ่งคุมโซนอยู่ในในโซนนั่นแหละ แล้วเมื่อกี้อะไอตอนที่สก,กิลอะไรนะลองแรงอะไรนะดักบอลไกลอะสก,กิลดักบอลไกลมามันลดระยะการมแมตช์อัพลงให้มันใกล้ขึ้นนะแล้วก็เอาระยะดักบอลไปให้สก,กิลไวเนี่ยสก,กิลลองแรงแท็กเกอร์ม,ม,มันไม่ได้เล่นยากนะ,ะปกติ ผมไม่ค่อยได้เล่น้วยไงกองหลังเนอ,อุ้ยโอ้โหว่ามันยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วอะเราไม่ต้องไปบังคับหรอกมันก็เข้าเองมนะันไงผมไม่ผมไม่รู้อะเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับหนุ่มปันเฮ้ยกูโดนสามศูนย์่ดะเริ่มมา ห้าซะด้วยอะไรอะูเนี่ยดูนั่นตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะฟอฟอเล็กเซาไปห้าหกเอาเรื่องเลยมามามาเดี๋ยวรอแก้แค้นอย่าพึ่งไปไหนนะใครว่เมื่อกี้นี่ วุฒินันหรอเออวุฒินันยาเพึ่งไปไหนนะ<ด>ใหญ่จริง,ง,ง <laughs> เอ้ยยาเพึ่งไปไหนนะ่รารอให้แก้แค้นกันนะมามา,มาตอนนี้เล่นดีๆแล้วเอาเบลดไีไหมวะเปิดเบลเอ้ยเปิดไอ้นี่ดีไหมเโตัวอะเนี่ยไทยเลยวะได้เลยพี <c oughs> ลย่ลุยลุยลุยไปจะเล่นเข้ามาเลยนะ ไม่แชทผมมันไม่เด้งว่ะเนี่ยข้าทันเงินปะเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณซับสไครต์ใหม่ด้วยนะครับเ,เดี๋ยวอุย้ยเกือบลืมตั้งค่า ลองอ่าลองไปเล่นในนี่ดูลองเล่นแบบเปลี่ยนตัวเมนนวลนดูอะโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณใครกดใจกดจองให้เยอะจังะใไขวันนี่อะเออเนี่ย YouTube เสียเปรียบนะมันดีเลยนิดนึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นใหม่นะแปบ๊บนึง